สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ แล้วก็เปิดแบ่งปันกันนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเช่าวัตถุมงคลกับผมนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามานะครับ 0971651189 นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีรุ่น รวยรวยรวยหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย วัดศรีวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่นะฮะ เทวดาเดินดินแห่งเมืองมหาสารคามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อนำรายได้นะครับจัดสร้างนะครับศาลาปฏิบัติธรรมนะครับศาลาปฏิบัติธรรม พุทธเตมิยเมตตานะครับ ลักษณะ ที่หลวงปู่จะสร้างนะครับ ศาลาปฏิบัติธรรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธเตมิยเมตตานะครับนี่นะ องค์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญเสมารวยรวยรวยนะครับ นี่นะฮะ จัดสร้างมาทั้งหมดนะครับคร่าวๆนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกรายการก็ประมาณ 20,000 กว่าเหรียญนะครับ 20,000 กว่าเหรียญเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่รายการนะครับ มีทั้งหมดกี่รายการ มีทั้งหมดกี่เนื้อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือใบรายการจัดสร้างนะครับ เสมารุ่นแรกนะครับ รวยรวยรวยหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ นี่นะฮะ รายการที่1นะครับรายการจัดสร้างรายการที่1ก็คือเนื้อทองคำนะครับ จัดสร้างเพียง9เหรียญนะครับ รายการที่2นะครับก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ หน้ากากทองคำขอบทองคำซุ้มทองคำนะครับนี่นะฮะจัดสร้าง29เหรียญนะครับ รายการที่3นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับลงยาแดงนะครับรุ้นนะครับต่อ9โค้ดนะครับ19เหรียญนะครับ รายการที่4นะครับรายการที่4ก็คือเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะยาแดงนะครับ จัดสร้าง499เหรียญนะครับรุ้นต่อโค้ด9รอบ19เหรียญนะครับ รายการที่5นะครับก็เป็นเนื้อมหาสนวนมวลสารนะครับหน้ากากเงินขอบเงินยาแดงนะครับ สร้าง999เหรียญนะครับรุ้น ต่อ9โค้ดนะครับ19เหรียญนะครับ รายการที่6นะครับรายการที่6นี่ก็เป็นชุดกรรมการนะครับจัดสร้างเพียง999ชุดเท่านั้นนะครับ รายการที่7นะครับเป็นรายการลุ้นนะครับเป็นรายการลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับรวมทุกเนื้อทุก เรือ รายการที่7นะครับรวมทุกเนื้อแล้วก็ประมาณ 15,000 เหรียญนะครับแต่ก็จะแบ่งย่อยออกไปนะครับก็คือ 7.1 นะครับก็คือเนื้อนวะหน้ากากทองคำนะครับ จัดสร้างเพียง15เหรียญนะครับรายการที่ 7.2 นะครับก็คือเนื้อเงินลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับจัดสร้าง30เหรียญนะครับ รายการที่ 7.3 นะครับก็คือเนื้อ มหาชนวนมวลสารนะครับหน้ากากทองทิพย์ขอบทองทิพย์นะครับจัดสร้าง300เหรียญนะครับ ลุ้น9โค้ดนะครับลุ้นต่อ9โค้ด19เหรียญนะครับรายการที่ 7.4 คือเนื้ออันปาก้านะครับเนื้ออันปาก้ายาฟ้านะครับ สร้างนะครับสร้าง300เหรียญนะครับ ลุ้นต่อ9โค้ดนะครับ19เหรียญเหมือนกันนะครับ รายการที่ 7.5 นะครับรายการที่ 7.5 นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับ รวมมวลสาร2แผ่นดินนะครับจัดสร้าง300เหรียญนะครับลุ้นต่อ9โค้ดนะครับ19เหรียญนะครับ รายการที่ 7.6 นะครับก็คือ เนื้อ มหาชนวนมวลสารนะครับ พอน้ำเต้านะครับจัดสร้าง600เหรียญนะครับลุ้นต่อโค้ดนะครับ9โค้ดนะครับ ลุ้นต่อ9โค้ด19เหรียญนะครับรายการที่ 7.7 นะครับเนื้อสัตตะลงยาแดงนะครับจัดสร้าง เท่าไหร่ จัดสร้าง600เหรียญนะครับลุ้นต่อ9โค้ดนะครับลงยาจีวร19เหรียญนะครับรายการที่ 7.8 นะครับ เนื้อ ชุบ 24K นะครับ พื้นดำนะครับพื้นดำองค์ดำนะครับจัดสร้าง900เหรียญนะครับลุ้น ต่อ9โค้ดลงยาจีวร19เหรียญนะครับรายการที่ 7.9 นะครับก็คือเนื้อชุบทองนะครับเนื้อชุบทองนะครับลงยาฟ้านะครับ ขอบเขียวนะครับซุ้มน้ำเงินนะครับจัดสร้าง900เหรียญนะครับต่อ ลุ้นต่อ9โค้ด19เหรียญนะครับรายการที่10นะครับรายการที่10ก็คือเนื้อ มหาชนวนนะครับเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับจัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับลุ้น ต่อ9โค้ด19เหรียญนะครับ รายการที่ 7.11 นะครับ ก็คือเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาติน จัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับ ลุ้นต่อ 9 โค้ดนะครับ ลงยาจีวรนะครับ 19 เหรียญนะครับ รายการที่ 7.12 นะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ จัดสร้าง 1,800 เหรียญนะครับ ลุ้นต่อ 9 โค้ดลงยาจีวร 19 เหรียญนะครับ รายการที่ 7.13 คือเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ จัดสร้าง 2,100 เหรียญลุ้นต่อ 9 โค้ดนะครับ ลงยาจีวร 19 เหรียญนะครับ รายการที่ 7.14 ก็คือเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับลงยาขอบขาวนะครับ ซุ้มแดงนะครับ จัดสร้าง 2,100 เหรียญลุ้นต่อ 9 โค้ดลงยาจีวร 19 เหรียญนะครับ รายการที่ 7.15 นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ จัดสร้าง 2,100 เหรียญลุ้นต่อ 9 โค้ดนะครับ ลงยาจีวร 19 เหรียญนะครับ และรายการนี้นะครับนี่นะรายการนี้นะครับก็คือรายการพิเศษนะครับ เนื้อชุบ 24K นะครับลงยาเขียวนะครับ ซุ้มแดงนะครับ จัดสร้าง 499 เหรียญนะครับ และนี่นะฮะเหรียญนี้นะครับ ก็คือเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แจกในงานพุทธาภิเษกนะครับ จัดสร้างเพียง 1,499 เหรียญเท่านั้น นี่คือเนื้อทองแดงผิวไฟจัดสร้าง 1,499 เหรียญแจกในงานพุทธาภิเษกนะครับ แจกในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่ก็คือรายการจัดสร้างนะครับ รุ่นเสมารวยรวยรวยหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับ วัดศรีวิชัยนะครับ ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ นี่นะครับ ในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีใบพระคาถามาให้แบบนี้นะครับ นี่เป็นพระคาถาเสมาเรียกทรัพย์นะครับ มะอะอุสิวังพัมมานะครับ จิตตังมานิมานะครับ เหรียญนี้ก็เป็นรายการที่ 7.13 นะครับ ก็คือเหรียญมหาสนวนมวลสารนะครับ 7.13 นะครับ เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ รายการที่ 7.11 นะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ วัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างดี มวลสารดี พิธีดี พิธีใหญ่นะครับ นี่ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 8 วาระนะครับ 8 วาระนะครับ และ หลวงปู่นะครับ อธิษฐานปลุกเสกเดี่ยวอีก 3 วัน 3 คืนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเสมารวยรวยรวยนะครับ นี่นะฮะ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่นะครับ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงปู่นะครับ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็น ทรงเสมานะครับ รูปเหมือนหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ นี่นะฮะถือพระคำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นซุ้มนะครับ ก็จะมีตัวอักขระตัวพระคาถาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความคมชัดนะครับ รายกนกรายเส้นต่างๆนะครับ นี่นะฮะดูความชัดเจนความสวยงามความคมชัดของเหรียญนะครับ ดูนิ้วเท้าเล็บเท้าหลวงปู่นะครับ ติดคมชัดนะครับนี่นะฮะ เม็ดพระคำนะครับ เป็นเม็ดกลมๆคมๆนะครับ นิ้วมือเล็บมือนะครับ ติดคมชัดนะครับ ดูในตาหลวงปู่นะครับ เป็นเม็ดกลมๆคมๆนะครับ นี่นะฮะ ตัวอักขระยันต์นะครับ ติดคมชัดทุกตัวนะครับนี่สวยงามนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ความสวยงามความคมชัดของเหรียญนะครับ นี่นะฮะและการห่มจีวรของหลวงปู่นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ จะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับสำหรับหลวงปู่มหาตุ่มนะครับ เทวดาเดินดินแห่งเมืองมหาสารคามนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่นะครับ เขียนยันนะครับ เขียนยันมอบให้ผู้จะสร้างลงไว้บนหลังเหรียญนี่ก็คือลายมือหลวงปู่เลยนะครับสำหรับยันนะครับ นี่นะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี พระผงด้วยนะครับ ก็จะมีพระผง รวยรวยรวยนะครับ ทรงเสือนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมค่อยนำ สมเด็จทรงเสือมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับ พระผงทรงเสือนะครับ นี่นะแล้วก็ รุ่นนี้นะครับหลวงปู่นะครับหลวงปู่เมตตานะครับนำลูกศิษย์ลูกหานะครับหรือผู้จัดสร้างนะครับไปหามวลสารด้วย ตัวเองนะครับหลวงปู่นำไปเองเลยนะครับ หามวลสารนะครับ และมวลสารรุ่นนี้นะครับ มวลสารรุ่นนี้นะครับพีมวลสารที่ ภูเขาควายนะครับประเทศลาวนะครับนี่นะฮะ ดูตัวอักขระนะครับตัวอักขระตัวพระคาถานะครับตัวยันตัวหนังสือนี่ติดคมชัดนะครับเป็นสันเป็นแท่งคมๆสวยงามนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับยันนี้ก็หลวงปู่ เขียนให้เลยนะฮะเขียนให้กับผู้จัดสร้าง นะครับนำมาลงไว้บนหลังเหรียญเลยนะครับเป็นลายมือหลวงปู่เองเลยนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการต่อโค้ด run number นะครับต่อเลขโค้ด run number นะครับตรงนี้ก็จะต่อโค้ดเป็นภาษาจีนนะครับ นี่นะฮะ หลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยรวยรวยรวยนะครับวัดศรีวิชัยตำบลนะครับประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับพ.ศ. 2568นะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ก็คือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกไปต่างประเทศเยอะมากนะครับออกไปต่างประเทศเยอะมากนะครับออกไปฮ่องกงจีนนะครับสิงคโปร์ เกาหลีไต้หวันนะครับออกไปเยอะมากนะครับฮ่องกงนะครับ นี่นะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศนะฮะให้สมญานามหลวงปู่ว่า เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับหรือนินจานะครับนินจา ซามูไรนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ราคานะครับก็ยังไม่แรงมากนะครับ นี่นะฮะใครที่สนใจนะครับรีบๆเลยนะครับใครที่สนใจอยากมีไว้ครอบครองจับจองเป็นเจ้าของนะครับอยากมีไว้กราบไหว้บูชานะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงมากนะครับ นะ และตอนนี้นะครับที่วัดหลวงปู่นะครับกำลังจัดสร้างนะครับศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ พระพุทธเตมิยะเมตตานะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะร่วมสร้างร่วมทำบุญกับหลวงปู่ก็ไปที่วัดหลวงปู่ได้นะครับไปที่วัดหลวงปู่ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วไม่พอใจไม่ถูกใจยังไงผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างไรนะครับ ผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ